สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคน สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของ Sirikanda ทักทายตอนเช้าจ้า พระอาทิตย์ขึ้นแล้วทุกคน แต่ตรงนี้ยังมีเป็นหมอกขาวๆบางๆนะคะ เพื่อนๆ อากาศเริ่มเย็นแล้ว วันนี้กำลังเดินไปสวนจ้า มื้อนี้มีภารกิจสูบน้ำใส่พริก สูบน้ำเป็นวันที่สองนะคะทุกคน แต่ว่าเมื่อวานนี้บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง ยังมีหมอกขาวๆจางๆนะคะเพื่อนๆ มื้อนี้เอาบรรยากาศยามเช้ามาทักทายพี่น้อง เดินไปสวนโคตรไกล บ่ทันเฮ็ดเวียกก็สิเมื่อยญ้อนย่างแล้วพี่น้อง อยู่ข้างหลัง บรรยากาศตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่งนะคะ หกโมงครึ่งทุกคน จะใช้เวลาเดินประมาณ เอ่อ ไม่ถึง ยี่สิบนาทีนะทุกคนนะ คันตั้งใจย่าง ดูข้างหลัง เป็นทรายหมดเลยนะทุกคน ปลูกอะไรไม่ได้เลย ทุกปี ทุกปีจะเป็นปลูกพริก ปลูกมะเขือนะคะ แต่ปีนี้คือหลังจากที่น้ำท่วม มีทรายพัดมาทับถมที่ทุกคน ตรงนี้คือไม่ได้ปลูกอะไรที่เห็นอยู่ข้างหลัง สวนคนอื่นดอกพี่น้อง ก็ให้ชมบรรยากาศนะคะ ระหว่างเดินทางไปสวน หัวเขา โอ้ย ยังไม่ทำอะไรเลยเหนื่อยแล้ว ให้ดูทางข้างหน้า เป็นเหมือน อุโมงค์ อุโมงค์ต้นพุทรา พอหิว แก่นร้อนน้ำมัน แม่อยู่ทางหน้าไพ่ของเขา โอ้โหเหนื่อย ไกลนะทุกคนนะ คือตอนนี้ Sirikandaก็ ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะทุกคน คือ ไม่มีจังหวะไหนที่แบบ หยุดถ่ายเลยนะ ก็มีแค่ กับกล้องหน้ากล้องหลังนะทุกคนนะ คืออยากให้เห็นว่ามันไกลจริงๆ สองข้างทางเป็น สวนพุทราไปหมดเลยนะคะทุกคน มีตรงนี้ที่เป็น ฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ เป็น สวนส้มโอ สวนส้มโอแค่สวนเดียวนะ บนเกาะนี้นะ สองพันสิบสามไร่ มีสวนส้มโอแค่สวนเดียว น้ำท่วมมันก็ล้ม ตายเยอะนะทุกคน ไปเรื่อยๆจ้า ชมบรรยากาศ อากาศเย็นสดชื่นนะคะ เย็นสดชื่น พระอาทิตย์ขึ้นแล้วเนาะ มันก็หกโมงกว่าๆแล้ว แต่ว่ายังไม่ร้อน ที่เหนื่อยหอบนี่คือเดินไกล เดินไกลทุกคน ผ่านสวนมา หลายสวนละ สวนคนอื่นผ่านมาหลายสวนละ ไม่เคย ได้นับเลยนะทุกคนว่า จากที่เราจอดเรือมา ไปถึงสวนเรามันกี่ก้าว กี่เมตรไม่รู้ รู้แต่ว่าไกล เหนื่อย เสียงนกเสียงธรรมชาติ สองข้างทางก็เป็นสวนพุทราไปหมดเลย ทักทายตอนเช้านะคะเพื่อนๆ วันนี้มาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันทำงานเนาะสำหรับเพื่อนๆหลายคนที่ไปทำงาน แล้วก็อีกหลายคนอาจจะหยุดนะคะ แต่ส่วนมากคงทำงานเนาะ เพราะว่าวันนี้วันอังคารที่ สิบสอง พฤศจิกายนเดี๋ยวข้างหน้านี้จะเป็นสวนพริกละ พริกเขาโตเร็วมากเลย เพราะว่าเพาะต้นกล้าไว้นานแล้ว ตอนนี้ก็เกษตรกรก็เริ่มสูบน้ำรดพืชผักแล้วเนาะ เพราะว่าฝนมันทิ้งช่วงมานานแล้วนะคะใกล้จะถึงสวนเราแล้วต้นพริกเขาเริ่มออกดอกแล้วทุกคน มีลูกเล็กๆแล้วพุ่มเขียวๆนั้นข้างหน้านั่นเป็นสวนพุทราของสิริกันดานะเพื่อนๆนะ แต่ว่ามันโดนน้ำท่วมแล้วมันแบบมันเสียหายเนาะ เราก็เลยไม่ได้ไปดูแลมันทุกคน เพราะปีนี้ปลูกพริกเยอะ ที่เห็นในกล้อง ฝั่งซ้ายเป็นพริก ฝั่งขวาเป็นสวนยาสูบนะคะ ต้นยาสูบ ที่ไปทำบุหรี่นะทุกคน เสียงอาจจะเบา <laughs> หรือเปล่าไม่แน่ใจทุกคนเดินมาไกลมากแล้วเหนื่อยแล้ว ถึงแล้วจ้า ข้างหน้าใกล้ๆนี้ ต้นพุทราสิริกันดาโดนน้ำท่วมตายทุกคน ยังมีเขียวๆ ยอดเขียวๆแตกมาบ้างแต่ว่ามันน่าเป็นดอกไม่ทันนะทุกคนนะ บางต้นก็ตายไปเลยตอนนี้ก็มาถึงสวนเราแล้วเพื่อนๆอ้อเหนื่อยแล้วจ้า เดินลอดเข้ามา นี่ก็ตายใกล้จะถึงแล้ว ก่อนที่จะไปทำงานนะคะ จะสูบน้ำวันนี้เราก็จะพักกินข้าวก่อนนะทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศบนสวน ระหว่างทางเดินมาสวนนะคะเพื่อนๆ เอาบรรยากาศตอนเช้ามา ทักทายเพื่อนๆนะคะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ของสิริกันดาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจเยอะๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า พอยางมาทางหลัง ขอบคุณนะคะที่มารับชม ไว้เจอกันใหม่จ้า อันดีๆยังมีสองแผงอะไรนะ สามเบิดแล้วก็เศร้า